เลย เรามารู้จักกับระบบของส้วมกันก่อน ส้วมของบ้านเรามีสองระบบด้วยกันครับ ระบบแรกเป็นระบบบ่อเกรอะบ่อซึม ระบบที่สองเป็นแบบถังบำบัดสำเร็จรูป แล้วจะทำอย่างไรหากส้วมของเพื่อนๆเป็นแบบบ่อเกรอะบ่อซึม บ่อเกรอะบ่อซึมนั่นก็หมายถึง เมื่อของเสียย่อยสลายไปแล้ว จะซึมลงสู่พื้นดินครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังน้ำท่วมก็คือ บ่อซึมน้ำจะไม่ซึมออกด้านนอก เนื่องจากดินรอบๆชุ่มไปด้วยน้ำนั่นเองครับ และน้ำที่ท่วมอาจไหลย้อนกลับเข้ามาในท่อทำให้เกิดอาการกดไม่ลง วิธีแก้ก็คือ ปล่อยให้พื้นดินแห้ง แต่ถ้ากินระยะเวลานานเกินไป จนอดทนรอไม่ไหว ก็ต้องพึ่งบริการสูบส้วมแล้วล่ะครับ บางกรณีอาจเกิดท่อส้วมแตกทำให้ดินไปอุดตัน เรียกช่างมาซ่อมท่อแล้วทะลวงสิ่งอุดตันออกไปนะครับ ถ้าสูบออกแล้ว ซ่อมท่อก็แล้ว ก็ยังกดไม่ลง อาจจะเป็นเพราะมีอะไรไปอุดท่ออากาศของบ่อ เหมือนเวลาพยายามกรอกน้ำลงไปในขวดที่ไม่มีทางให้อากาศระบายออก ก็จะกรอกไม่ลง วิธีแก้ก็คือ เอาสิ่งที่อุดปลายท่ออยู่ออกไปนั่นเองครับ แต่ถ้าบ้านของเพื่อนๆเป็นระบบถังบำบัดสำเร็จรูป นั่นก็หมายถึงส้วมของเพื่อนๆใช้ระบบกลไกย่อยสลายสิ่งปฏิกูลต่างๆ จนกลายเป็นน้ำสะอาด แล้วก็สามารถปล่อยลงท่อสาธารณะได้นั่นเองครับ